สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ KRU Center ค่ะ ครูเงาะเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ยสาว
ชื่อนุชค่ะ
นุชเลิกคุยแต่ยังคิดถึง เลิกคุยกับเขานานยัง
เอ่อ ช่วงปีใหม่นี่เองค่ะ
โอ้แผลสดแผลสด แต่ว่ายังคิดถึงใช่ไหม
จ้ะ ใช่ค่ะ
เลิกคุยกันเพราะอะไรอ่ะ
โอ๊ย ตื่นเต้นอะครู <chuckles>
<laughs> เห็นไหมตอนนี้เราก็ไม่เห็นเศร้าเลยเห็นป่ะ เพราะตอนนี้เราอยู่ในโหมดตื่นเต้น เห็นป่ะว่าอารมณ์มันเดี๋ยวมาเดี๋ยวมันก็ไปเราไม่มีใครเศร้าตลอดเวลาหรอกจริงๆเชื่อครู
ใช่
เนาะเออเลิกคุยเพราะอะไรไหนเล่าให้ครูฟังสิ
ค่ะ คืออ่านหนังสือครูด้วยนะ อ่าน อ่านเยอะมากเลย ฟังพอดแคสต์นู่นนี่นั่น
เออ
แล้วก็คือรู้สึกว่าเขาไม่ใช่ผู้ชายอย่างที่เราแบบอยากได้จริงๆ
อ่าโอเค
เขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราแบบต้องการเลย
ไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตเรา
ใช่ค่ะ
อ่าเราก็เลยเป็นคนตัดสินใจเหรอ
ก็เลยตัดสินใจ เราเป็นคนตัดสินใจยุติความสัมพันธ์นี้เอง
แซ่บป่ะปรบมือให้ก่อนอันดับแรกเดี๋ยวนะครูไม่ได้ดีใจที่มีการยุติความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะ
ค่ะ <chuckles>
แต่ครูดีใจที่หนูเด็ดเดี่ยวแล้วครูอยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติไอ้ความคิดถึงอ่ะมันเป็นเรื่องปกติต้องเข้าใจธรรมชาติของการพลัดพรากเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการพลัดพรากเสียหมาที่เรารักตายไม่ต้องเป็นคนก็ได้นะของที่เรารักที่เราใช้หายธรรมชาติมันต้องทำให้เราอะอาลัยอาวรณ์และคิดถึงอยู่แล้วทุกอย่างซึ่งให้เราบอกตัวเองว่าอันนี้ปกติถูกแล้วแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่พอความคิดถึงเกิดขึ้นอันนี้เดี๋ยวครูจะให้วิธีเอาแบบทางโลกโลกก่อนเลยนะครูอะสมัยก่อนอะครูเลิกกับแฟนคนที่สองใช่ปะซึ่งโหอันนั้นคบกันมาหกปีเลยด้วยซ้ำนะแล้วครูเลิกเพราะว่าครูเป็นเหมือนอย่างเงี้ยเลยครูตัดสินใจบอกเลิกเขาเพราะว่าเขาไม่ตอบโจทย์ชีวิตครูแล้วพอครูให้เขาเลิกไปอะแล้วครูต้องกลับเข้าบ้านแล้วอยู่คนเดียวอะโอ้โหดราม่ามากครูมีหมาอยู่สองตัวหมาก็ครูก็นั่งร้องไห้กับหมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วครูก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเศร้าวะแล้วครูก็เข้าใจแฟกต์ว่าเฮ้ยเลิกกันก็ต้องเศร้าสิวะตอนแรกครูเกือบวิบนะเกือบเกือบวิบว่าเออโทรกลับมาเออเออเออฉันให้อภัยกลับมาเถอะแต่สิ่งที่รั้งครูได้คือการที่ครูลงมือเขียนเลยเว้ยครูเขียนเลยว่าข้อที่ไม่ใช่ของเขาแบบไม่ใช่เลยอ่ะคืออะไรแล้วครูก็มาดูข้อเสียอ่านข้อเสียย้ำๆเลยว่าฉันจะต้องตื่นเช้ามาเจอสิ่งนี้ทุกวันทั้งวันทุกปีตลอดชีวิตของฉันเอาเหรอวะเงาะฉะนั้นถ้าในรู้ปุ๊บว่ามันไม่ใช่แน่ๆไม่เอาลบทุกช่องทางการติดต่อ
ค่ะ อือฮึค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
period ของคนอ่ะไม่ว่าจะเป็นรักไม่ว่าจะเป็นเศร้ามันจะมี period ของมันเมื่อไหร่ก็ตามที่ครูรู้สึกเศร้าหรือคิดถึงครูร้องไห้เลยครูอนุญาตให้ตัวเองร้องไห้เลยแล้วให้เราเข้าไปทักอันนี้ครูเพิ่มให้เลยนะเข้าไปทักอารมณ์ทักอารมณ์ตรงๆเลยบอกว่าอ๋อนี่คือความคิดถึงความคิดถึงกำลังเกิดขึ้นในจิตจิตนี้มีความคิดถึงเกิดขึ้นความคิดถึงกำลังปรุงแต่งฉันฉันกำลังถูกความคิดถึงปรุงแต่งเราจะแยกความคิดถึงออกจากความเป็นฉันนะความคิดถึงแค่เป็นอารมณ์เหมือนเมื่อกี้ที่หนูบอกว่าหนูตื่นเต้นไม่เห็นมีความคิดถึงเกิดเลยถูกป่ะมันมีแต่ความตื่นเต้นเกิดแต่ตอนที่ความตื่นเต้นหนูก็จางแล้วเห็นป่ะ
ค่ะ อา ใช่ ค่ะ
ถูกป่ะเหมือนกับความคิดถึงทำงานเหมือนความตื่นเต้นมันจะเข้ามาให้เรารู้สึกคิดถึงแล้วเราก็ทักมันอ๋อเนี่ยเหรออันนี้คือความคิดถึงดูมันอย่าไปอยากให้มันหายเพราะถ้าหนูอยากให้มันหายหนูจะเจ็บนานเออปล่อยร้องไห้ก็ร้องไปบอกนี่คือความคิดถึงเพราะเรารู้ว่าความคิดถึงสุดท้ายมันจะหาย
แต่
แต่ความมั่นคงในการเลือกของเราอันเนี้ยมันจะอยู่ยาวเราต้องยึดอันนี้ไว้ก่อนอ่าแต่ความคิดถึงเนี่ยมันมันเกิดเดี๋ยวเหมือนลมตดอะลูกหายยังไงเดี๋ยวมันเหม็นชั่วคราวเดี๋ยวมันก็หายเราก็ดูมันไปดูมันไปพอมันดับเดี๋ยวพอมันมาอีกก็เข้าไปทักมันแรกๆมันจะมาประมาณมวลเต็มสิบสักพักมันจะมาแปดสักพักมันจะมาห้า
ค่ะ
สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ครูทำอย่างเงี้ยเดือนเดียวแฟนคนแรกเนี่ยครูครูแบบโอ้โหนั่งเศร้าปรุงแต่งเขาจะยังไงมันจะยังไง บ้าบอไปเป็นปี แต่แฟนคนที่สองครูใช้เวลาเดือนเดียวทั้งๆที่คบนานกว่าคนแรกด้วยการใช้วิธีนี้เขียนออกมาเลยลูกว่าเขาไม่คู่ควรกับเรายังไงนะคะแล้วก็เวลาอารมณ์คิดถึงขึ้นมาก็เข้าไปทักอารมณ์เฉยๆแต่ตัดทุกช่องทางที่เราจะไปเสริมเชื้อไฟให้กับตัวเองในการที่ทำให้ความคิดถึงนั้นอ่ะมันต่ออายุของมันโอเคป่ะ
ค่ะ หนูก็เขียนนะคะครู <chuckles>
เขียนเขียนอะไรยังไงไหนว่าไง
เขียนของข้อดีของเขามา ซึ่งมันแบบน้อยนิด <chuckles>
เออแล้วข้อเสียของเขาได้เขียนไหม
ไม่ได้เขียนค่ะ
อันนี้แหละอันตรายคนส่วนใหญ่เวลาเลิกกันชอบคิดถึงข้อดีแต่ตอนอยู่ด้วยกันมักชอบคิดถึงแต่ข้อเสียเพราะฉะนั้นถ้าเวลาที่เราเลิกแล้วให้เขียนข้อเสียของเขาให้เยอะเพื่อให้จิตมันจำได้ว่าอะไรทำไมจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ฉันเลือกอันนี้ยิ่งเลิกกันแล้วต้องการตัดใจให้อ่านข้อเสียเขาบ่อยๆคือเราไม่ต้องเกลียดกันนะแต่ให้รู้ว่าทำไมเราต้องเลิกกันยี่สิบปีข้างหน้าฉันต้องทนอยู่กับคนนี้จะเกิดอะไรขึ้นชีวิตฉันจะเป็นผู้หญิงแบบไหนจิตมันจะไปโอ้โอ้ไม่เอาไม่เอาเว้ยไม่เอาเว้ยเออแล้วมันจะทำให้เราตัดใจแล้ว
จริง อือฮึ
move on ได้ โอเค
อือฮึ ค่ะ
นะคะโอเคลองดู